สวัสดีครับผมก้องทรงเอเฮ้ยมึงไม่ถ่ายหน้ากูอ่ะกูยังไม่ใส่อะไรลงไปเลยเนี่ยถ่ายเป็นไหมเนี่ยมึงถ่ายกูก่อนดิกูกำลังแนะนำอยู่ว่ากูทำอะไรเออ
ก็ทำกับข้าวมันก็ต้องถ่ายที่กระทะไง
แล้วกูใส่อะไรลงไปยังเนี่ยมึงดูดิเออวันนี้ผมจะมาทำเมนูหมูทอดไข่ดาวแน่รับรองเมนูนี้ซิ่งแน่ครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยเดี๋ยวผมจะทอดไข่ก่อนผมจะใส่น้ำมันลงไปนะครับผมใส่ลงไปเลย
ยัง
อ่ะมึงไม่ถ่ายอ่ะทีอย่างเงี้ยมึงไม่ถ่ายอ่ะกระทะกูใส่น้ำมันลงไปแล้วเนี่ย
ไอสัตว์ก็มึงบอกให้ถ่ายหน้ามึง
ก็เวลากูใส่ของมึงก็ถ่ายถ่ายลงไปในกระทะเข้าใจปะโหมึงมึงเป็นไหมเนี่ย
เรื่องมากกว่ามึงอะ
มึงอะเป็นไหมเนี่ย
ของขาดไปไหนสัตว์
นี่ครับใส่น้ำมันลงไปเพื่อที่ทอดไข่ครับผมทอดไข่ก่อนใส่ไข่ลงไป อ่าขั้นตอนต่อไปนี่ครับผมกระเทียมกระลาบผักชีโขกรวมกันนะครับผมอ่าเราใส่ลงไป นี่ครับหมูผมใช้สันคอนะครับผมใช้หมูสันคอนะครับใส่ลงไป ซอสหอยนางรม ลงไป เอาไปสองช้อน ช้อนอีกหน่อยก็ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน ลงไปฝาเขียว ปึ๊บ หนึ่งช้อนใส่ลงไปน้ำตาล หนึ่งช้อน นี่ครับผมซีอิ๊วดำ ใส่ไปพอแบบว่าให้เพิ่มสีสันนิดหน่อยพอ อ่าอ่าพอแค่นี้ โอเคครับผม ต่อไปผมจะใส่นี่ครับผมเป็นโคนผักชี ใส่ลงไปพริกไทย ใส่ลงไป
ใช่
อ่า
ใส่เพื่ออะไรอ่ะ
มันเห็นนะมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมา
หอมเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อให้มันน่ากินครับผม
น่ากินเพื่ออะไรอ่ะ
เอ้ยมึงจะถามที่อะไรหนาเนี่ยเสร็จ ปิดแก๊สครับผมผมจะไปจัดจานออกมา
จัดจานเพื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวถ้ามึงถามอีกทีนะกูจะใส่เลย
เอาใส่เครื่องปรุง
กูจะใส่หน้ามึงเนี่ยโอ้ถามที่นั่นแหละเออเอาทีนี้ถ่ายไป
อืม
ทำอะไร
อืม
ทำอะไรไป
นอน
ไปชิมกับข้าวพี่ก้องแป๊บหนึ่งกินแล้วพูดด้วยนะว่าอร่อยอะไรนะ
อืม อืม อืมอืม
แบบที่พี่เดย์เขาพูดอร่อยเครื่องบินอะไรเนี่ยเดี๋ยวไต่พูดนะไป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  แกง่วงเหมือนนั่นแหละ
อืม
มา กิน
อร่อย
อร่อยอะไร
อร่อยเลย
อร่อยอะไร
อร่อยเลย
ง่วง
ฮะ
ง่วง
ง่วง
อืม
มึงไม่ปลุกมันมาเหรอ
อืม